เพื่อนๆเห็นนกไหมนกมันมากินข้าวใครเอาอะไรมาแขวนไว้ตรงนี้ไม่รู้นะ <laughs> ไปใกล้ๆว้า ไปใกล้ๆมันสิ ฮัลโหล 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 เพิ่งจะเริ่มหนาวมากวันนี้ล่ะค่ะ สิบเก้าองศาทุกครั้งก็สิบองศา สิบเจ็ดองศา เพื่อนเพื่อนขาวันนี้ลบสิบเก้าองศานะคะ โอ้ยหนาวเย็นเลยค่ะ ตอนนี้เที่ยงนะคะ ดูท้องฟ้าสิ พามาดูตรงนี้ หนาวมากเลยค่ะ โอ้ หนาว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  วันนี้ลบสิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ด ถ่ายท้องฟ้ามันสว่างตรงโน้น โอ้หนาว <laughs> ป้าถ่ายภาพสวยๆมาให้เพื่อนดู ท้องฟ้าสว่าง หนาว เพื่อนๆ ประเทศสวีเดนเขตป้านะคะ เห็นไหมพระอาทิตย์มันนอนลง มันเอียงนะมันเอียงลงไปด้านล่าง มันไม่ขึ้นมาข้างบน แล้วมันก็จะไม่มีแสงแดดมาก บางทีก็มืดไปเลยค่ะอากาศ ก็ทำให้ ประสาทเรามึนมนไปด้วย <laughs> นี่เก้าโมงแล้วจะเก้าโมงแล้วค่ะ เหลือห้านาทีจะเก้าโมงแล้วอากาศ ดูท้องฟ้าสิคะ หาความแจ่มใสไม่มีเลย เกิดมาทำงานแล้วป้า ที่ร้านจากอพาร์ตเมนต์นะคะ เดินมาร้อยห้าสิบเก้าค่ะ พูดให้ลูกค้าฟังเขาหัวเราะเขาถามว่าเธออยู่ที่ไหน นี่อยู่ตรงนี้ฉันเดินมาร้อยห้าสิบเก้า เพื่อนๆดูความสวยงาม บนท้องฟ้า แต่ลมเย็นมาแล้วค่ะ หนาวเลย แบบนี้จะไม่ค่อยเห็นบ่อยนะคะที่สวีเดน ทีนี้ก็เริ่มมืดแล้วค่ะ มีแต่มืดกับมืดแล้วทีนี้ อากาศ หนาว ที่ร้านก็มีต้นคริสต์มาสค่ะเพื่อนๆ น่ารักไหม พ่อใหญ่เขามาทำ พ่อใหญ่มาทำให้ป้า อะไรไม่ต้องทำเองแล้วเขาจัดการหมด เราทำให้ถูกใจเขา หาถ่ายรูปต้นคริสต์มาสแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูอากาศสวีเดนตอนนี้นะคะ ท้องฟ้า เป็นแบบนี้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ แดดไม่มีค่ะ ท้องฟ้ามันเลยจับกันเป็น ไอ้ ก้อนเมฆติดกันเลยก้อนเมฆ ไม่ไปไหนมาไหนเลย